เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้วนานกว่า ยี่สิบ ปี ซึ่งเกิดขึ้นกับพี่นุ่น พี่นุ่นเป็นคนสุไหงโกลก แต่พอแกเรียนจบก็ได้มาทำงานในตัวกรุงเทพ พี่นุ่นแกตั้งใจว่าจะเข้าเมืองเพื่อมาทำงานและหาเงินส่งเสียครอบครัวที่ต่างจังหวัด ที่ทำงานของพี่นุ่นจะอยู่ระแวกย่านประตูผี แต่ด้วยในตอนนั้นงานที่พี่นุ่นทำมันต้องมีการสลับกะ เลยทำให้พี่นุ่นต้องหาหอพักใกล้ๆที่ทำงานมากที่สุด เพื่อสะดวกต่อการพักผ่อนและการเดินทาง พี่นุ่นเลือกเป็นห้องเช่าในระแวกนั้น โดยโรงแรมที่เลือกจากสภาพและการตกแต่งน่าจะไม่เกินสองดาวได้ ทั้งตึกจะถูกตกแต่งอย่างคลาสสิกและคุมโทนด้วยสีน้ำตาลออกแนวธรรมชาติ ด้านในห้องจะเป็นเตียงเหล็กซี่ๆแบบเก่าๆ มีโต๊ะและตู้ไม้ ส่วนห้องน้ำจะถูกตกแต่งอย่างเรียบง่าย ซึ่งแกเช่ารายเดือนตกเดือนละพันห้าเท่านั้น พี่นุ่นค่อนข้างมีความสุข เพราะถูกใจทั้งงานและที่พัก และกำลังวาดฝันถึงอนาคตของครอบครัว แต่ก็มีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น นั่นก็เพราะในสัปดาห์ที่สองของการมาเป็นคนกรุง ขณะที่กำลังเข้ากะทำงาน จู่ๆสร้อยพระที่คอของพี่นุ่นก็ขาด ทำให้พี่นุ่นต้องเอาสร้อยไปซ่อมที่ร้าน และอาจจะทำให้เสียเวลาไปอีกหลายวันกว่าจะได้คืนมา แต่ทว่าในค่ำคืนนี้ที่ไม่มีพระที่คอ พี่นุ่นกลับนอนไม่หลับ ในค่ำคืนนี้บรรยากาศรอบตัวมันแปลกไปจนสังเกตได้ พี่นุ่นบอกว่าตั้งแต่เข้ามาอยู่ในโรงแรมแห่งนี้ แกไม่เคยรู้สึกกลัวและนอนหลับสนิททุกคืน หากเล่าถึงตรงนี้หลายคนคงคิดว่าพี่นุ่นอาจจะขาดความมั่นใจหรือแพนิคไปเอง แต่นั่นก็ไม่ใช่อีก เพราะนิสัยของพี่นุ่นเรียกว่าค่อนข้างจะสุดขั้วอยู่พอสมควร แต่ที่แกรู้สึกมันคือความรู้สึกที่แกสัมผัสได้จริงๆ ที่มันเพิ่งเกิดขึ้นมาในคืนวันนั้น ว่าบรรยากาศในห้องของแกมันแปลกไป แต่พี่นุ่นก็ยังคงพยายามข่มตานอน แต่ทำยังไงก็นอนไม่หลับสักที จนเวลาน่าจะผ่านไปหลายชั่วโมง พี่นุ่นเลยตั้งใจว่าจะลุกไปเข้าห้องน้ำและไปหานมอุ่นๆกินสักแก้ว เผื่อมันจะช่วยทำให้แกง่วงได้บ้าง แต่ปรากฏว่าไม่ใช่อย่างนั้น พอลืมตาขึ้นมา ก็พบกับใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่ง ขาวซีด ดวงตาแดงก่ำ กำลังก้มหน้าลงมามองที่พี่นุ่นจากหัวเตียง ด้วยองศาการนอน มันทำให้พี่นุ่นเห็นว่า ผู้หญิงคนนี้กำลังนั่งยองๆกอดเข่า และก้มหน้าลงมาที่พี่นุ่น พี่นุ่นตกใจมาก และกรี๊ดออกมาสุดเสียง ผู้หญิงปริศนาคนนั้นก็ค่อยๆฉีกยิ้มออกมาอย่างน่ากลัว พี่นุ่นในตอนนั้นคิดอะไรไม่ออก ก็พยายามจะรีบเบี่ยงตัวเองเพื่อลุกขึ้น แต่มันกลับขยับไม่ได้ เหมือนถูกตัวอะไรที่มองไม่เห็นล็อกไว้ ส่วนผู้หญิงคนนั้นก็ยังคงนั่งยองๆมองพี่นุ่นอยู่ตลอด ยิ่งเห็นว่าพี่นุ่นพยายามดิ้น เขาก็ยิ่งยิ้มอย่างมีความสุข ตอนนั้นพี่นุ่นได้แต่นอนน้ำตาไหลด้วยความหวาดกลัว ทำได้แค่นอนร้องไห้อยู่แบบนั้น แล้วก็พยายามดิ้นไปด้วย ตอนนั้นพี่นุ่นกลัวมาก คิดถึงแต่หน้าพ่อหน้าแม่ และหน้าลูก ภาวนาขอให้หลุดไปได้สักที เพราะตอนนั้นแกกลัวจนใจจะขาดอยู่แล้ว แต่ก็เหมือนปาฏิหาริย์ที่พอนึกถึงหน้าพ่อกับแม่ ร่างกายของพี่นุ่นก็ค่อยๆขยับได้ทีละนิด และพอพลิกตัวได้ พี่นุ่นแกก็วิ่งสับตีนแตกออกจากห้องทันที และไปหาร้านอาหารโต้รุ่งในละแวกนั้น นั่งจนถึงเช้า เช้ามาพี่นุ่นขอให้เพื่อนเข้าห้องมาเป็นเพื่อนด้วยกัน เพื่อจะเก็บข้าวของออกและขอย้ายที่อยู่ทันที ซึ่งพี่บีมก็ยอมช่วยพี่นุ่น และแนะนำให้พี่นุ่นหาหอพักที่ไกลจากละแวกนี้หน่อยก็ดี เพราะถ้าดวงไม่แข็งหรือไม่เหมาะจริงๆ จะมาอยู่แถวนี้ยากมาก เนื่องจากแถวนี้เป็นย่านประตูผีเก่า พี่นุ่นก็งงว่าประตูผีคืออะไร ดังนั้นพี่บีมก็เลยอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ ว่าในสมัยโบราณ ถ้ามีคนตาย เขาจะเคลื่อนศพออกทางประตูทิศตะวันออกของเมือง ซึ่งประตูผีจะเป็นประตูบานเดียวของเมืองที่ไม่ถูกลงคาถาอาคม เพื่อให้ดวงวิญญาณสามารถเดินทางออกจากนอกเมืองได้นั่นเอง พี่นุ่นเลยตัดสินใจย้ายหอไปไกลจากย่านนั้นเล็กน้อย และก็รีบหาพระมาห้อยแทนองค์เก่าไปก่อน แต่ที่น่าแปลกก็คือพี่นุ่นก็ไม่เคยเจอเรื่องแปลกๆอีกเลย เรื่องราวก็จบเพียงเท่านี้ ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ